สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดคลิปก่อนขึ้นคอนเสิร์ตวันนี้ เปิดตัวศิลปินใหม่จ้า อย่างไม่เป็นทางการนะครับผม แต่ว่าก็แอบทางการนิดนึง นี่เลย ไหนศิลปินรุ่นน้องคนไหน คนนี้เหรอ นี่ไง ว้าว
หล่อมาก โอปป้าสุดๆ ออร่าพุ่งสุดๆ
เออ คนนี้อีกฮะ
ใช่
เฮ้ย วันนี้พาวเลยนะ พอมีคำว่าศิลปินอยู่ข้างหน้า
ใช่ แบบว่าออร่าพุ่งกระฉูดเลย
อันนี้ศิลปินใหม่เหมือนกันมา ชื่อน้องอะไรครับ
น้องยูริ สวัสดี
โอเค
น้องก้องมาอยู่ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เรามาในธีมขาวนะครับ ทางไป มื้อนี้มาในธีมขาวเบิดทุกคนพี่น้อง อันนี้ก็ขาว ขาวเบิดตัว มีหม่องเดียวแหละ
นี่ยังล่ะ หม่องไหน
มีหม่องหนึ่งอยู่ ผมแล้วก็พวกน้ำสองอย่างนะครับ
ว่าไม่ได้นั่นสะดวก
นี่อย่างไร
อันผม
อันแนะนำตัวก่อน ฝากศิลปินใหม่นำ น้องอาร์ต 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 ได้พี่น้องเด้อ ยังไม่เป็นทางการเต็มร้อย แต่ว่าก็ประมาณ 70 แล้วตอนนี้เนาะ เออ มา อันนี้ไม่ได้ลุคเลยนี่
แบบว่าเกาหลีเกาใจ
มีดึงกันซี่แล้วก็มี
แมน
อันนี้ไม่ได้ใส่ แค่วางไว้เฉย ไปแม่กล้องไปแม่
เอา เออ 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 ไปไป
ฝากเนื้อฝากตัวได้ด้วยครับ
ฝากเนื้อฝากตัวเดี๋ยว
น้องใหม่นะครับ
เดี๋ยวให้นาตี้ไปถ่ายบรรยากาศหน้าฮ้านพร้อม มื้อนี้เด้อ ไปเก็บบรรยากาศนิดๆหน่อยๆนะครับผม